คำเตือน เหตุการณ์ที่นำมาเล่าถูกรวบรวมจากหลายแหล่ง เนื้อหาบางส่วนอาจจะมีรายละเอียดที่น่าสะพรึงกลัว ผู้ที่อ่อนไหวง่ายไม่ควรรับชม
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับลึกลับ Mystery วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่แฮมเชอร์ ประเทศอังกฤษ ติดตามเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจ และเป็นอุทาหรณ์ถึงภัยเงียบที่ซ่อนอยู่ในโลกออนไลน์ เรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ วลาด นิโคลิน เคสลี พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ข่าวการเสียชีวิตของเด็กหนุ่มวัยเพียง สิบเจ็ด ปี จากแฮมเชอร์ประเทศอังกฤษ ได้สร้างความโศกเศร้าและความตกใจไปทั่ว นิโคลิน เคสลี เด็กหนุ่มที่เต็มไปด้วยความฝันกลับต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของตนเอง หลังจากการดื่มยาพิษที่เขาซื้อมาจากโลกออนไลน์ ในที่นี้จะขอเรียกเขาสั้นๆว่านิโคลินละกันนะครับ สิ่งที่น่าตกใจในคดีนี้ คือ เบื้องหลังการตัดสินใจอันน่าเศร้าของนิโคลิน ครอบครัวของเขาเชื่อว่า นิโคลินตกเป็นเหยื่อของกลุ่มออนไลน์ที่สนับสนุนการฆ่าตัวตาย กลุ่มลับๆที่มีสมาชิกอยู่ทั่วโลกนับหมื่นคน กลุ่มที่พร้อมจะให้กำลังใจและสนับสนุน ให้ผู้ที่กำลังสิ้นหวัง เดินทางสู่จุดจบ แอนนาเชื่อว่านิโคลินลูกชายคนเล็กของเธอ ในวัย สิบเจ็ด ปี ถูกโน้มน้าวโดยผู้ใช้เป็นสมาชิกกลุ่มที่สนับสนุนการฆ่าตัวตายทางออนไลน์ ซึ่งยังเคลื่อนไหวในสหราชอาณาจักร แม้ว่าคนจำนวนมากจะเรียกร้องให้แบนหรือสั่งห้าม ครอบครัวของนิโคลิน ตัดสินใจที่จะเปิดเผยรายละเอียดการตายอันน่าสะเทือนใจของเขา ในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ณ มณฑลแฮมป์เชียร์ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่น รัฐบาลสหราชอาณาจักรระบุว่า แพลตฟอร์มดังกล่าวจะต้องถอดเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายตัวเองและฆ่าตัวตายออกไป เมื่อกฎหมายใหม่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายความปลอดภัยทางออนไลน์ หรือ Online Safety Act มีผลบังคับใช้ในปีนี้ แต่สมาคมป้องกันการฆ่าตัวตายสมาริตันหรือ Samaritans Charity ไม่เชื่อว่ากฎหมายใหม่จะครอบคลุมและจัดการกับปัญหานี้ได้อย่างเพียงพอ เวลา สองนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ เจ็ด พฤษภาคม แอนนาสะดุ้งตื่นเพราะเสียงของนิโคลินที่กรีดร้องเสียงดังว่า แม่ เรียกหมอที แล้วเขาก็ตะโกนบอกชื่อยาพิษตอนที่เขาจะดื่มมันเข้าไป ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นสารอะไร แอนนาย้อนเล่า แต่เขาเปลี่ยนใจแล้วและเขามาให้ฉันช่วย ช่วยยื้อชีวิตเขา เกรแฮมเคสลี พ่อของนิโคลิน เล่าให้ฟังตอนที่ลูกชายของเขาเดินโซซัดโซเซขึ้นบันได ก่อนที่จะล้มลงบนพื้นห้องนอนของตัวเอง เขากำมือทั้งสองข้างแน่นและตัวสั่นไปหมด เกรแฮมระบุ ตอนนั้นเขาอยู่ในภาวะตื่นตระหนก มันรุนแรงและกระทันหัน แม่ของนิโคลินกล่าวเสริม ขณะที่เธออธิบายอาการของลูกชายที่ชักกระตุกหลายครั้ง เขาพยายามต่อสู้เพื่อให้รอดชีวิต ฉันไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าตอนนั้นเขาต้องผ่านความหวาดกลัวขนาดไหน ไม่กี่นาทีหลังจากนั้น เกรแฮมพ่อของเขา คุกเข่าลงและพยายามปั๊มหัวใจลูกชายด้วยวิธีการ ซี พี อาร์ ตามคำแนะนำของนักปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ ที่คอยบอกผ่านโทรศัพท์ ผมทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อพยายามจะรักษาชีวิตลูก เกรแฮมกล่าวทั้งน้ำตา เหตุการณ์ตอนนั้นมันเลวร้ายมาก ภาพจากกล้องติดตัวตำรวจเผยให้เห็นถึงความวุ่นวาย และอารมณ์ความรู้สึกขณะที่เจ้าหน้าที่เผชิญเหตุฉุกเฉิน พยายามจะยื้อชีวิตของนิโคลินแต่ทำไม่สำเร็จ ภายหลังจากที่นิโคลินเสียชีวิตลง ครอบครัวของเขามีเหตุต้องตกใจเมื่อค้นพบว่า ที่ผ่านมานิโคลินมักจะแชร์ช่วงเวลาด้านมืดของตัวเอง กับคนในโลกออนไลน์ แม่ของเขาเปิดเผยว่ามันเป็นชุมชนที่ลับมาก และขยายความว่าเป็นเหมือนกับลัทธิที่สนับสนุนการฆ่าตัวตาย เจ้าหน้าที่สืบสวนพบอุปกรณ์ฆ่าตัวตายที่บ้าน ในเซาเทมตันของครอบครัว ประกอบไปด้วยยาพิษหลายชนิด ยาเม็ดต่างๆ และอุปกรณ์อื่นๆที่นิโคลินซื้อมาหลังจากที่เข้าร่วมกลุ่มแชท เขาศึกษามาแล้ว และเข้าใจมันดี เขาได้รับคำแนะนำว่าจะซื้อสิ่งเหล่านี้ได้ที่ไหน และต้องซื้ออะไรบ้าง คริสเบโร ตำรวจสืบสวนมณฑลแฮมป์เชียร์ระบุดังนั้น หากไม่มีเว็บไซต์นี้นิโคลินคงไม่สามารถที่จะประกอบส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันเพื่อจบชีวิตตัวเอง จากชีวิตวัยเด็กที่มีความสุขนิโคลินเริ่มจะเก็บตัวเมื่อเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น จนกระทั่งพบในภายหลังว่า เขามีภาวะออทิสติก ซึมเศร้าและวิตกกังวล ในช่วงเวลาที่เขาเสียชีวิต เขาอยู่ระหว่างการรักษากับผู้เชี่ยวชาญทางสุขภาพจิต และมีพัฒนาการจากอาการบาดเจ็บทางระบบประสาท ครอบครัวของเขายังบอกอีกว่าพวกเขาได้เห็นพัฒนาการด้านสุขภาพจิตของนิโคลินดีขึ้น ตั้งแต่ที่เขาเริ่มไปเจอกลุ่มเพื่อนและไปท่องเที่ยว แต่พี่สาวของนิโคลิน คือมาชาและมีอา ระบุว่าแม่เขาจะดีขึ้นมากแล้วแต่ยังเปราะบางอยู่ในตอนที่เขาฆ่าตัวตาย มาชาระบุ ถึงแม้ว่าคนที่อยู่ในกระทู้จะประสบปัญหา แต่ก็ไม่มีใครรู้จักน้องชายฉันดีพอที่จะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับชีวิตของเขาแทน ขณะที่มีอา ซึ่งได้พิมพ์ข้อความตอบโต้กับผู้ควบคุมเว็บไซต์ เปรียบเทียบเว็บนี้เหมือนกับห้องสะท้อนเสียง ที่สามารถผลักผู้คนให้ไปถึงขีดสุด มันเป็นการกล่อมที่เกือบจะสมบูรณ์เธอกล่าว คดีของนิโคลิน ไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวการเสียชีวิตที่น่าเศร้า แต่มันเป็นสัญญาณเตือนภัยครั้งสำคัญ มันตอกย้ำให้เราเห็นถึงอันตราย ที่แฝงตัวอยู่ในโลกดิจิตอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มเปราะบาง อย่างเด็กและเยาวชน ที่อาจยังไม่มีภูมิคุ้มกันทางใจมากพอ ที่จะรับมือกับข้อมูลที่เป็นพิษเหล่านั้น แล้วคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์ วันนี้ลึกลับ Mystery ลาไปก่อน สวัสดีครับ